Go body, hypnotic, go body, rock your body, hypnotic, go pop, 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 go pop, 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 go pop, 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 go pop, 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 go pop, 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 pop.
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับอาปิชิวๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวรหัสของตัวเองนะครับผม ก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับตัวผมแรง 3,900 นะครับ <laughs> ไม่ได้เก่งนะครับเพื่อนแบกนะครับ ก็ประมาณนี้ QDS PC นะครับ ส่วน skin ปืนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ M4 ก็มีประมาณนี้นะครับ1กระบอก2กระบอก3 4 8กระบอกนะครับข้าว1กระบอกครับ ครับ เอาดูรวมๆนะครับมีทั้งหมด218 skin นะครับผม ก็นี่ครับ AK เวล4นะครับไม่มีตังค์อัพครับผม พอเล่นได้ครับเอา stack เฉยๆนะครับ ไม่กะเติมให้มันสุดนะครับ ก็อยากได้อยู่ไม่มีตังค์นะครับนี่ AK แดงลาวา มานานแล้วนะครับวันนี้ได้มาแต่ครั้งแรกได้มา AK ขาวครับเคยฮิตในสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังฮิตอยู่นะครับผม M14 ครับไม่มีสัก skin ดีๆอ่ะ <laughs> ก็ ไปกันไวๆเลยนะครับสกาดีๆก็ไททันกระบอกเดียวนะครับผม วอต้าก็เพิ่งได้ครับแต่ ไปกันเลยเลย ประมาณครับผมก็ประมาณนี้นะครับ XM8 ครับก็ เท่านี้ครับ AN94 ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรดีนะครับ พลาสมานะครับเพิ่งได้เหมือนกันอาร์คนะครับเพิ่งได้เหมือนกันครับเพิ่งได้จากกิจกรรมดีแท็ก <laughs> ก็ ไม่เคย ได้เพิ่งได้มา XS ครับก็ประมาณนี้ครับ SVD กระบอกเดียวนะครับ skin ไม่มีสัก skin เนี่ยของปืนเนี่ยปืนใหม่100 นัดครับ M60 ก็ประมาณนี้ครับ คอร์ดครับปืนใหม่ครับมี UMP ก็ประมาณนี้ครับ MP5 ก็ ประมาณนี้ครับผมไปไวๆกันเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ ไปไวๆกันเลย 0นะครับก็ประมาณนี้ครับนี่ก็
MP
VLC เอา stack เฉยๆนะครับ ก็ <laughs> เติมไม่ค่อยเติมนะ คำสารฟรีนะครับคิดด้านลูกซองบ้างครับโอ้นี่ก็ประมาณนี้ครับซองผมก็มีประมาณ8กระบอกฟรี ก็ อีก2รีแท็กครับ สไนด์ครับ มีเยอะแต่เล่นไม่เป็นนะ <laughs> คาครับแล้วก็พกครับพกไม่รีวิวดีกว่านะครับมันไม่มีอะไรอะ ดูกระทะก็ประมาณนี้นะครับ มีด ทานะครับ แตงโมมาใหม่ๆโคตรแพงเลยครับผมได้มาตอนใหม่ๆอ่ะ หลังๆเอามาขายถูก มีดหัวตัดอันแรกนี่แรนะครับเนี่ยได้มาสมัยไหนไม่รู้จำไม่ได้แต่ที่รู้ๆฟรี ก็ประมาณนี้นะมีดหัวตัด ไม้เบสบอลนี่ก็ฟรี ส่วนมากไม้เบสบอลได้ฟรีหมดเลยนะครับ ด้านล่างก็ประมาณนี้ครับ เคียว รองเท้าอีเตะ ก็หมัดไม่มีสักอย่างเลยนะครับ ระเบิดมี29ลูกครับไม่รู้เอามาจากไหนเยอะแยะ ประโยชน์ไม่ค่อยจะมีนะครับสกินไอ้บอลก็16ลูกครับก็ ปืนพวกนี้ครับ เรา จบกันแล้วนะรีวิวสกินปืนนะครับเรามาดูชุดกันต่อนะครับ ก็ มีไม่เยอะนะครับผมจะไม่พูดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆดีกว่านะครับผม
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
มาถึงสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงผมมีครบทุกตัวนะครับ <laughs> ไม่รู้ได้มาจากไหนครับ แต่ที่รู้ๆครบนะครับผมก็ เดี๋ยวดูท่าเต้นกันต่อครับมีแค่นี้ครับท่าไก่ท่านี้ครับท่าไหนก็มีครับ แต่ส่วนมากเป็น ท่าของข้านสิทธิ์นะครับผม ถ้าเป็นพื้นท่าไก่นะครับ ก็มีไม่เยอะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม ก็ มีแค่นี้ครับ ไม่ค่อยได้เติมครับตัวนี้ ก็กระโปรงกระเป๋า กล่องศพนะครับ รถ ก็ประมาณนี้ครับ แอร์บอร์ดก็ เยอะพอสมควรอยู่นะ ผมว่านะ <laughs> ร่มชูชีพ ครับผม เอซุส ร่มเอซุสนะครับ กดเอาครับ ร่มดีแท็กก็มีเพิ่งได้นะครับผม แล้ว AS อีกอันนึงข้างล่าง เดี๋ยวนะ นี่ครับ ร่ม AS ครับ ได้มาช่วงแรกๆที่เล่นเลยนะครับ ไม่รู้ได้มาจากกิจกรรมอะไรนี่ก็สปอนเซอร์ช่วงแรกเหมือนกัน แต่ได้ทีหลัง AS นะครับ ก็ พื้นหลังครับก็ประมาณนี้ก็รูปโปรไฟล์ก็ประมาณนี้ครับ ตราน่าจะเพิ่งมานะ ก็น่าจะครบทุกกิจกรรมแหละ ก็ยังเล่นอยู่เนาะ ไม่ขาดสักกิจกรรมก็ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับผม
I'm the leader of the pack.
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ